สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับหนึ่งหกแปดมหาพุทธคุณบารมีแรงครู เข้ามารับอาหารสมองเปิดรับมุมมองที่แตกต่างกับหนึ่งหกแปดมหาพุทธคุณบารมีแรงครูเจอกันช่วงเช้าๆแบบนี้กับกาแฟร้อนๆหนึ่งแก้วครับลูกพี่ครับ ก่อนไปลุยงานก็ขอเป็นกำลังใจให้คนใช้แรงงานทุกสายงานก็แล้วกันนะครับใครเข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยรวยรางวัลกันทุกๆคนและก็ตลอดปีและก็ตลอดไปด้วยครับท่านครับเอ้ย นี่คือรายการยิ้มรับทรัพย์พี่น้องครับ นี่คือยิ้มรับทรัพย์แต่ไม่เหมือนกันนะพี่นะกับรายการเดิมๆที่ผมเคยลงคลิปไว้นะครับยิ้มรับทรัพย์ตัวนี้จะเป็นกล่องกำมะหยี่เพราะว่ายิ้มรับทรัพย์ตัวนี้เป็นยิ้มรับทรัพย์ปิดตำนานยิ้มรับทรัพย์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายการนี้เป็นรายการจองซีนเดิมมานะพี่นะ เป็นรายการจองซีนเดิมมาเดี๋ยวผมจะให้รับชมยิ้มรับทรัพย์ รุ่นแรกกันก่อนนะฮะนี่คือยิ้มรับทรัพย์เป็นหน้าตรงหลวงปู่ครึ่งองค์นะพี่นะดูยิ้มกลุ่มกลิ่มอารมณ์เจาะนี่นะฮะครึ่งองค์ยิ้มรับทรัพย์ครึ่งองค์นะพี่นะ ยิ้มรับทรัพย์ครึ่งองค์ตัวนี้เป็นเหรียญรูปไข่สวยๆเลยนะพี่นะหน้าตรง นี่คือ เนื้ออันปาก้านะพี่นะเนื้ออันปาก้าพ่นทรายพื้นแดงนะฮะอันอันปาก้ายาแดงนี่คือยิ้มรับทรัพย์รุ่นแรกนะพี่นะ ดูนะฮะ ลงยาจีวรสวยๆใครอยากเก็บรายการนี้โทรหาน้องได้เลยนะฮะนี่คือเออยิ้มรับทรัพย์รุ่นแรกนะพี่นะนี่ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ เลขโค้ดสามสองดู รับชมยาวๆเลยก็แล้วกันนะพี่นะ แต่หลักๆจะให้ จะให้รับชมรายการนี้เป็นยิ้มรับทรัพย์ปิดตำนานยิ้มรับทรัพย์ร้อยหกปีนะพี่นะอ่ะเหรียญที่สองไปดูไหนๆก็ไหนๆแล้วพี่นะดูยิ้มรับทรัพย์ยาวๆเลยนี่คือโอ้โหนวะพี่ นวะยาเขียวเหนียวซับ นี่นะฮะสีวันประจำวันเกิดใครนะครับ ดูใบหน้าดวงตาหลวงปู่ยิ้มกรุ้มกริ่มอารมณ์เจาะลูกพี่ครับ จมูกร้อยๆจมูกคมๆนะพี่นะเส้นสายลายเสี้ยนดูเอานะฮะ เลขโค้ด run number สี่สิบสี่เลขตองด้วยหลัง ยันน้ำเงินนะฮะ ลงยันน้ำเงินให้สวยๆเลยนี่คือรายการนี้เป็นเนื้อนวะนะพี่นะเป็นรองแค่เนื้อเงินนะเป็นรองแค่เนื้อเงินนะครับลูกพี่ครับ นี่คือทองแดงซาตินลงยาแดงโอ้โหยาแดงแพงเสมอครับ ใครเกิดวันอาทิตย์เก็บได้เก็บเลยนะฮะทองแดงซาตินลงยาจีวร ฉ่ำๆไม่เลอะไม่เปื้อนไม่เปื้อนตัวหนังสือเป็นแท่งๆนะฮะดูนะฮะ นี่คือยิ้มรับทรัพย์รุ่นแรกนะพี่นะยิ้มรับทรัพย์รุ่นแรก ด้านหลังก็จะเป็นยันจมนะพี่นะ เลขโค้ดรันนัมเบอร์สองสี่รวมกันได้หกเลขวันเกิดหลวงปู่ครับลูกพี่ครับ รายการนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นยิ้มรับทรัพย์รายการแรกอ่ะมาเข้าเรื่องหลักๆกันเลยก็แล้วกันนะฮะใครอยากรับ รุ่นไหน บอกน้องได้เลยนะฮะหนึ่งหกแปดมหาพุทธคุณยินดีให้บริการทุกๆท่านครับลูกพี่ครับนี่คือรายการที่ผมจองมานะพี่นะรายการจอง สร้างรู้สึกว่าจะเป็นสามสิบเก้าเหรียญนะพี่นะรายการนี้ สร้างน้อยมากเป็นงานดีพิธีใหญ่นะพี่นะเป็นงานดีพิธีใหญ่เป็นงานไหว้ครูด้วยนะพี่นะ นี่นะฮะ ไหว้ครูหกเจ็ดนะฮะปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นหลวงปู่อิ่ม ยิ้มรับทรัพย์ร้อยหกปีเป็นยิ้มรับทรัพย์ปิดตำนานของหลวงปู่เลยนะฮะ เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวให้ดูกล่องนะครับพี่ ปิดตำนานยิ้มรับทรัพย์เขียนไว้หน้ากล่องเลยนะเขียนไว้บนหน้ากล่องเลยเดี๋ยวผมจะแกะซีนเดิมให้รับชมกันนะพี่นะ เดี๋ยวจะแกะซีนเดิมให้รับชมกันเลย นี่คือจัดสร้างเพียงสามสิบเก้าเหรียญบนโลกนะฮะรายการนี้สร้างน้อยมากนะพี่นะแล้วก็ เนื้อที่สร้างเยอะที่สุดก็จะเป็นเนื้อทองแดงนะพี่นะทองแดงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะพี่นะซึ่งรุ่นนี้เป็นรายการสร้างน้อยๆไม่ได้ใช่ ไม่ใช่แบบว่าสร้างเกินตลาดนะพี่นะใครเก็บได้เก็บเลยนะฮะนี่คือรายการยิ้มรับทรัพย์ชื่อก็ บอกอยู่แล้วนะฮะ ชื่อก็เป็นสิริมงคลยิ้มรับทรัพย์ตื่นเช้าขึ้นมายิ้ม แล้วก็รับทรัพย์เข้ากระเป๋าอันนี้เป็นไงล่ะอ่าเขาก็เรียงปลุกใจกันบ้างเพิ่มอรรถรสในการรับชมนะฮะโอ้โหดูพี่ นี่คือรายการนวยาแดง หน้ากากเงินลงยาจีวรครับลูกพี่ครับจัดสร้างสามสิบเก้าเหรียญบนโลกใครจะเป็นผู้โชคดีได้เก็บรายการนี้ ยินดีแบ่งปันนะพี่นะน้องยินดีแบ่งปันเลยโอ้โหด้านหลังเป็นยันนี่พี่นะ ยันนี้ผมก็ไม่มีความรู้เรื่องเลขยันด้วยเนี่ย รีวิวให้รับชมเพียงข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นไม่ได้อย่างลึก ใส่ ในรายละเอียด แบบ เต็มที่นะพี่นะไม่ได้มีรายละเอียดให้เต็มที่เลยโอ้โห ขอประทานอภัยด้วยนะฮะ ขออนุญาตแกะแป๊บนึงนะพี่นะ อ้าว แกะไม่ได้แล้วครับ คือรายการยิ้มรับทรัพย์นะพี่นะ ขอเวลาหน่อยนะขอเวลาแกะหน่อยนะพี่นะโอ้โหที่ตัดไว้ลูกผมเอาไปไหนวะ
กรรไกรอยู่ในกล่อง กล่องล่างน่ะกรรไกรอันสีดำ
เดี๋ยวนะพี่นะ หากรรไกรก่อนเออเจอแล้วพี่ ไม่ได้เตรียมพร้อมเลยได้กาแฟหนึ่งแก้วก็มานั่งหน้าโต๊ะทำงานเลย เป็นอะไรที่ ไม่โอเคนะ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ได้เตรียมพร้อมไงเขาเรียกไม่เตรียมพร้อมไม่ใช่ไม่โอเคเอ้ย หนึ่งหกแปดมหาพุทธคุณบารมีแดงครูขออปทานอภัยที่ให้รอนะครับนี่คือรายการนวยาแดง หน้ากากเงินลงยาจีวรครับลูกพี่ครับเป็นหลวงปู่หันข้างยิ้มนะพี่นะหันข้างยิ้มนะครับดูหน้ากากเงินนะดูการลงยาโอ้โหลูกพี่ครับ ดูเส้นสังกติเหมือนผ้าไหมมัดมือเลยนะพี่นะโอ้โหเส้นสายลายเส้นของสังคติพี่ดูนะ พี่ดูเอานะครับเสมือนจริงไหมครับ นี่คือเหรียญมีชีวิตอีกหนึ่งรายการ ดูใบหน้าดวงตาหลวงปู่เส้นหน้าผากเส้นเกศาล่องหูล่องแก้ม ร่องน้ำหมากโอ้โหโดนพี่ใครชมรายการนี้โดนทักหาน้องโทรหาน้องได้เลยนะฮะศูนย์หกหนึ่งสี่สามศูนย์หนึ่งเก้าเก้าสามและเป็นยาแดงครับ ยิ้มรับทรัพย์ร้อยหกปียาแดงแพงเสมอพี่ ยาแดงแพงเสมอใครเกิดวันอาทิตย์เก็บได้เก็บเลยนะพี่นะ รายการดีพิธีใหญ่สร้างน้อยๆไม่ต้องพูดถึงเรื่องพุทธาภิเษกพุทธคุณไม่ต้องพูดถึงเลยนะพี่นะสายใต้สายเขาอ้อเป็นที่รู้จักกันดีนี่คือรายการนวะรายการจองรายการที่ห้าจัดสร้างเพียงสามสิบเก้าเหรียญบนโลกนะครับ โอ้โหลูกพี่ครับ เคาะกระดิ่งดังๆนะพี่ หันกลับมาเจอเลขโค้ดเลขเจ็ดตัวเดียวครับลูกพี่ครับโซนวันเกิดหลวงปู่ครับ จัดสร้างสามสิบเก้าเหรียญเหรียญนี้เป็นลำดับที่เจ็ดครับลูกพี่ครับโอ้โห ดูนะพี่นะ วัดทุ่งนาใหม่จังหวัดนครศรีธรรมราช เลขโค้ดรันนัมเบอร์เจ็ดตัวเดียวนี่คือพระอริยสงฆ์ห้าแผ่นดิน ท่านเป็นศิษย์และหลานแท้ๆของพระท่านคล้ายวาจาศิษย์วัดสวนขันใครเก็บสายใต้อยู่นะพี่นะ สายใต้อยู่โทรหาน้องได้เลยอยากเก็บรายการนี้เลขเจ็ดตัวเดียวครับลูกพี่ครับ นี่คือดวงล้วนๆนะพี่นะหลวงปู่เลือกเจ้าของนะพี่นะบอกตรงๆว่าดวงล้วนๆไม่มีใครทราบได้ว่าเราจะได้เหรียญเลขอะไรนะพี่นะเป็นรายการจองมานะฮะเป็นรายการจองมา ศูนย์หกหนึ่งสี่สามศูนย์หนึ่งเก้าเก้าสาม รายการยิ้มรับทรัพย์ปิดตำนานยิ้มรับทรัพย์ร้อยหกปีนะพี่นะอยากเก็บรายการนี้โทรหาเราได้นะฮะยินดีแบ่งปันนะพี่นะ บอกเลยว่าผมมีแค่เหรียญเดียวนะพี่นะเนื้อทองแดงผมก็จองไม่ทันนะพี่นะ พี่ศูนย์จองโทรมา ผมทำงานตอนที่เขาโทรมาผมทำงานเลยไม่ได้เก็บนะพี่นะเลยไม่มีโอกาสได้เก็บพอ ติดต่อกลับไปเต็มหมดเลยนะพี่นะนี่ก็ขอแบ่งจากพี่เขามานะฮะนี่คือรายการหลักๆเลยนวยาแดงหน้ากากเงินลงยาจีวรนะพี่นะขอขอบคุณพี่ชายเป็นอย่างมากขอแบ่งเข้ามานะพี่นะนี่คือรายการจองนะฮะหรือใครอยากจะเก็บยิ้มรับทรัพย์ รุ่นแรกนะพี่นะศักดิ์ศรีรุ่นแรกยังไงก็ต้องมีอยู่แล้วนะฮะนี่คืออันปากก้าเก็บเนื้อหลักๆรายการที่สวยไว้ให้พี่ๆเลยนะฮะพี่นะ นี่คือยาแดงนะฮะนี่คืออันปาก้า อันปาก้านี่ก็เป็นรองแค่นวะ เนื้อเงินเนื้อทองคำแค่นั้นเองนะพี่นะนี่คือเนื้อ นวะยาเขียวยาเขียวเหนียวซับลูกพี่ครับยาเขียวเหนียวซับฝังพลอยน้ำเงินหลังยันน้ำเงินให้ นี่คือเลขโค้ดสวยๆด้วยเลขสี่สี่นะพี่นะเลขโค้ดสี่สี่ผมเก็บไว้ เพราะว่าสามเหรียญสามเหรียญผมตั้งใจจะเก็บนั่นแหละ ก็มีคนโทรเข้ามาแต่ว่าผมตั้งใจเก็บไว้นะพี่นะเก็บไว้สักเหรียญสองเหรียญศักดิ์ศรีรุ่นแรกมีอยู่แล้วไม่ต้องพูดถึงนะพี่นะเรื่องถึงอนาคต เหนือสิ่งอื่นใดก็คือความเชื่อความศรัทธาครับลูกพี่ครับอ่ะ หนึ่งหกแปดมหาพุทธคุณบารมีแรงครูฝากไว้อีกหนึ่งรายการเป็นยิ้มรับทรัพย์ร้อยหกปีหลวงปู่อิ่มพระราชมงคลวชิรปัญญาจัดสร้างเพียงสามสิบเก้าเหรียญบนโลกลักษณะของเหรียญเป็นรูปไข่หันข้าง ลงยาจีวร ยิ้มกลุ้มกลิ่มอารมณ์เจาะรับทรัพย์ตื่นเช้าขึ้นมาขอให้ทุกคนร่ำรวยถูกหวยรวยรางวัลสำหรับใครที่ผิดหวังวันที่สิบหกที่ผ่านมา ก็ขอเป็นกำลังใจให้ดวงคุณกำลังมานะพี่นะลุยกันต่อลุยกันต่อไปกันตุยลุยกันต่อครับลูกพี่ครับศูนย์หกหนึ่งสี่สามศูนย์หนึ่งเก้าเก้าสามหนึ่งหกแปดมหาพุทธคุณฝากกดไลค์กดแชร์กดถูกใจให้น้องด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆรายการใหม่ๆรายการสวยๆนะพี่นะ สำหรับวันนี้ไปแล้วเป็นกำลังใจให้ทุกสายงานทุกสายงานก็แล้วกันสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ